พี่น้องกินข้าวอิ่มแล้ว มีหน้าที่แบกขัง <laughs> แบกขยะลงไปเพื่อเสียไปทิ้งพี่น้อง โอ้ย สองรอบแล้วยกลงไปไว้ตั้งไตก่อน ดินต้องเอาไปทิ้งมื้อหลังค่ะ เพราะมันคนละหม่อง เก็บเคลียร์มาแล้วเนาะ ดินสิทิ้งมื้อหลัง เอาอันนี้ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวน้องขวัญสิย้ายบ้านอาทิตย์หน้าสิได้เอาเก้าอี้บ้านน้องขวัญมานะคะ ไปพี่น้องเฮาขอเวลาแบกลงข้างล่างก่อนเด้อ โอ้ย คนลงไปบ่เมื่อยได้พี่น้อง เมื่อยขึ้นบันได รอบสองก็เลยมานั่งเบิ่งคลิปเจ้าของกินข้าวอิ่มกำลังอัพลงอัน YouTube สิตาย <laughs> ของบ่หนักเด้เก้าอี้บ่หนัก แต่ว่ามันเมื่อยหมองเฮาย่างขึ้นก็ได้ มานี่ขนลงไปรอบสุดท้ายรอบที่สองนี่พ่อใหญ่สิยกถุงดำให้ สิจมอยู่บ่ที่จริงบ่อยากให้เรายกดอกแต่ว่า เจ้าของก็สิได้ยกตู้น้อยไปเนาะ เฒ่าแล้ว คอยเฮ็ดคอยเศร้าพี่น้องเอ้ย ลงมาแล้ว รอพ่อใหญ่ลงมาไปเอารถ แล้วก็เลี้ยวขึ้นมานี่ พับเก้าอี้ลง พับอันเบาะ ข้างหลังลงจังสิเอาของใส่ได้เนาะเพราะรถมันน้อย ได้ทิ้งแล้วหลายปีหลายศาสตร์สิทิ้งก็บ่ทิ้งจักเทื่อตากไว้อยู่หลังบ้าน บ้านนี้คันเอาของน้องขวัญมาสี่โตนั่นแม่น้อยสิเอาไว้ใน ห้องเก็บของข้างล่างสองโต เอาขึ้นข้างเทิงสองโตเพราะว่านั่งอีหลี ก็นั่งแค่สองคนหลังบ้าน อีกสองโตสิไว้ในห้องเก็บของข้างล่าง ของที่สิแม่น้อยเอามาที่สิไปขนมาจากบ้านน้องขวัญมี เก้าอี้นั่งกินข้าวสี่โตแล้วก็ไมโครเวฟค่ะ เพราะว่าไมโครเวฟเพิ่งซื้อ แล้วก็น้องขวัญก็บ่ค่อยได้ใช้มีแต่ไปกินข้าวบ้านแม่พินนะคะ ยังดีๆอยู่ มาละ Köra bilen upp här. Fin väder idag. Inte så varm. มื้อนี้บ่ค่อยร้อนปานใดมื้อวานอู้ยนั่งอยู่ในรถว่าแม่นไฟสิเผา ไปซื้อส่งให้เราผัดลืมเบิ่งว่าผู้เฒ่าผัดไปซื้อส่งขาจ้อมมาให้ <laughs> ทั้งใส่ทั้งจม มีหน่อยเลยว่าบ่ต้องใส่ดอก เอาไว้ข้อยสิไปไว้ให้อ้ายข่อยว่าซั่นบ่ว่าซั่น <laughs> ฉันสิใส่ว่าซั่นโอ้ยมีการขี้ถี่ก็เลยว่ากูสิซื้อตัวใหม่ให้ข่อยไปซื้อมาแล้วมันเป็นส่งขาจ้อมผัดลืมเบิ่ง ไปได้เอวก็ความยาวผัดเบิ่งลืมเบิ่งขาว่าขาตรงหรือขาม้า ซื้อกางเกงวัยรุ่นมาให้พ่อใหญ่ขาโกง ย่างแต่ 9 เดือนเพิ่นว่าเพิ่นย่างแต่9 เดือนขาเพิ่นเลยโกงระแงงระแงงอยู่ เอาละรอขนของขึ้นก่อนพี่น้อง มาไกลสิฮอดหมองทิ้งแล้วพี่น้อง ทางไปบ้านแม่พินแล้วจ้ะ บ้านเก่าเรา อ๋อ det nästa เด้ พ่อใหญ่จำทางเข้าบ่ได้ ไปไสก็ค่อยบอกทางเนาะบัดนี้ Åh, vad bra, lugna, inte som igår. Igår jättelång, mycket bil. เมื่อวานนี่ โอ้ย ทางออกมีแต่รถเต็มหนึ่ง พุ้นน่ะ พี่น้อง สุสานขยะ เปิดฮอดบ่าย 3 ดีตัวฟ้าวมา มาลีลาเลย เขาก็ปิดก่อนนั่น อีกครึ่งชั่วโมงอะนะ ต้องอ่านได้บาดนี้ จักหม่องใดเด้อบัดนี้ Var någonstans måste slänga lakan. จง เบิ่งทางขึ้นทางลงพี่น้อง หม่องทิ้งมันมีหลายทาง หนังสือพิมพ์ พวกไม้ พวกเก้าอี้ พวกโต๊ะ นี่ ไปหาหม่องทิ้งกันเด้อบัดนี้ หลายคัก โอ้ย เมื่อย พุ้นน่ะ เห็นบ่ เขาเจ้าทิ้งเป็นลังเป็นนั่น แยกกัน มีระเบียบคือหยังนี่เด้ มีเขาเจ้าแบบว่าซื่อสัตย์ต่อตนเองค่ะ อยู่นี่
Gick bra det.
อ๋อ gick bra. มื้อนี้ทิ้งได้ดี บ่มีปัญหา พุ้นน่ะ เห็นบ่ ตู้ทีวี โอ้ย โทรทัศน์ ตู้เย็น เตาไฟฟ้า อัน คันแม่นบ้านเฮาเนาะพี่น้อง อุ้ย คนบ่มีเนาะ คนทุกข์คนยาก มาเอาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แกะฝาออก เฮ็ดเป็น โอ้ย สารพัดพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเลย อยู่นี่ <coughs> บ้านเฮานี่รื้อออกสร้างบ้านได้เป็นหลังเนาะ สำหรับผู้บ่มีนะ ไม้เมยมื้อนี้สร้างบ้านได้แล้ว เฮ็ดกระต๊อบน้อย เฮ็ด เขาเอิ้นหยัง กระท่อมน้อย บ้านน้อยนั่น บ้านนอกดาวน์ได้เลยแล้ว ไม้เมยหลาย ทุกสิ่งอย่างของประดับเฮือน บางชิ้นยังดีๆ อยู่เด้จ้ะ แต่ว่าเขาแบบว่าเขาบ่ต้องการ เขาก็เอามาถิ่มแบบ บางคนก็ซื้อมาแล้วบ่ได้ใช้ก็เอามาถิ่มก็มีค่ะ เห็นแม่นบ้านเฮานี่ ตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะ เก็บออกไปขายเป็นของมือสอง ของมือแรกก็มีเด้นี่ บ่แม่นว่าแต่มือสอง Vad ska vi göra? Gå hem.
Ja, kanske ska fylla på bensin.
Aha.
Lika bra att göra det här uppe.
Där eller på andra?
Ja, det är det som jag brukar.
Ja.
Det är samma kompani eller? Bensin som du tycker om tar den. ถามพ่อใหญ่ว่าสิไปไสต่อ กลับบ้านเลยบ่ บ่ เติมน้ำมันก่อนว่าซั่น เติมไสเติมนี่ แล้วเติมอีกหม่องหนึ่ง คิดฮอดบ้านเฮาเด้เนาะ ผู้บ่มีก็บ่มี มาเก็บแถวนี้ไปต่อเติม โอ้ย พี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างก็สิโอเคหมด แต่ว่าก็ยังว่าแหละเนาะ คนเฮาทั้งหมดทั้งมวลนี่มันขึ้นอยู่ที่กับโอกาส คนบ่เคยจนสิบ่ฮู้จักดอกค่ะ รสชาติของความจน รสชาติของความขาด ความบ่มี ความบ่พร้อม สำหรับแม่น้อยบ่ เจอมาหมดแล้วค่ะ พอออกมาต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองเนาะ สัมผัสมาหมดแล้ว ทุกรสชาติแล้ว ทุกมื้อนี้ก็บ่ถือว่าลำบาก ก็หันบ่ได้ถือว่ารวย พออยู่พอได้พอกิน พอหยิบพอยื่น พอดูแลซ่อยเหลือลูก เลี้ยงดูปากท้องเจ้าของ ได้ในระดับหนึ่งของคนเป็นแม่เนาะพี่น้อง เอาล่ะค่ะ คลิปทิ้งขยะก็มีเพียงแค่นี้ พ่อใหญ่สิไปเติมน้ำมันปั๊มนั่นนะคะ แม่น้อยอยากไปอันห้างดอลลาร์ แล้วสิพาไปบ่ เอาไว้แค่นี้ซะก่อนเด้อจ้าเด้อ รักนะ จุ๊บจุ๊บ